พูดถึงกัญชาเขามีการจัดงานด้วยนะครับเรื่องของกัญชงกัญชาอะไรต่างๆโดยกระทรวงสาธารณสุขจัดงานสร้างความรู้ให้ประชาชนบุคลากรทางการแพทย์ผู้ประกอบการต่างๆเตรียมตัวใช้ประโยชน์จากกัญชากัญชงมาใช้ประโยชน์ในเชิงสุขภาพและสร้างรายได้ในทางที่ถูกต้องก่อนที่จะมีก่อนที่จะมีการปลดล็อกกัญชากัญชงในวันที่เก้ามิถุนายนนี้
ครับ
ซึ่งจะเป็นการจัดประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์ภายใต้หัวข้อปลดล็อกกัญชากัญชงสร้างสุขภาพสร้างรายได้เป็นการจัดมหกรรมสัญจรทั่วไทยเลยในสิบสองเขตสุขภาพในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมปีนี้ครั้งแรกจัดไปเรียบร้อยแล้วและครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่จะจัดขึ้นนี่นะครับจะไปจัดที่เขตสุขภาพที่สี่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งเอ่อเดี๋ยวเป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะครั้งที่หนึ่งจัดไปแล้วที่จังหวัดสุรินทร์
ครับ สุรินทร์
สี่ถึงหก มีนาคม
ใช่ครับ
แล้วครั้งที่สองที่เขตสุขภาพที่ห้าจังหวัดกาญจนบุรี
การ
สิบเอ็ดถึงสิบสาม ครั้งนี้ที่จะจัดเป็นครั้งที่สี่ครับเป็นครั้งที่สามนะฮะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขตสุขภาพที่สี่
ครับ
วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มีนาคมนี้ที่ The Hall Convention เอ่อ The Hall Convenience อยุธยาซิตี้พาร์คนะชื่อ The Hall Convenience อยุธยาซิตี้พาร์คโดยวันที่ สิบเก้า มีนาคมเนี้ยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะมาเป็นประธานในการประชุมวิชาการที่อยุธยาครั้งที่สี่นี้ครั้งที่สามนี้ด้วยนะฮะโดยภายในงานจะมีการประชุมวิชาการกัญชาทางการแพทย์คลินิกกัญชาทางการแพทย์ทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันแล้วนอกจากนี้ครับยังมีการออกบูธแสดงผลิตภัณฑ์จากกัญชาด้วยนะ
ครับ อืม
กัญชงด้วยนะ
อืม
แล้วไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือกัญชาคลองจิกไปดู
อืม อยุธยาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือแต่นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือกัญชา
เออ เออทำไมถึงอร่อยนี่เพราะมีกัญชาด้วยหรือเปล่า <laughs> นะฮะอ่าแล้วยังไปดูขนมไทยผสมกัญชาก็มีแล้ว
<laughs> อืม
เครื่องสำอางจากผลิตภัณฑ์กัญชงก็มีมีลานฝึกปฏิบัติผลิตภัณฑ์จากกัญชาสอนทำผลิตภัณฑ์เช่นบะหมี่กัญชาชากัญชายาหม่องกัญชาอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ใครสนใจผู้สนใจร่วมงานฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้เนี่ยภายในงานเนี่ยไปใช้ต่อยอดในระดับครัวเรือนและระดับอุตสาหกรรมในการนำมาใช้รักษาสุขภาพ
ครับ อืม
และสร้างรายได้เพิ่มให้กับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ซึ่งคาดการณ์กันว่ากัญชากัญชงเนี่ยในตลาดโลกจะมีมีมูลค่าเพิ่มขึ้นปีละกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นหมื่นหมื่นล้านเหรียญสหรัฐนะ
ครับ
ต่อปีนะถ้าประเทศไทยทำสำเร็จตรงนี้แล้วส่งออกได้ดีก็เราได้ส่วนแบ่งตลาดโลกเข้ามานำรายได้เข้าประเทศไทยด้วย